สวัสดีครับ มาวันนี้พามาดูของใหญ่ ลุยหล่มลุยโคลนหน่อย New Holland ที เอส เก้าสิบ ไปเรื่อยๆ ถ้าแก่เขาขับเอง อันนี้ เสียคีบ จัดให้ พามาดู ของใหญ่ๆ New Holland ที เอส เก้าสิบ เก้าสิบแรง อือพี่น้อง ลุยนาเหนียว โอ้ถ้ารุ่นนี้ติดนี่ต้องแมคโครนะพี่น้อง New Holland อือ ของใหญ่ๆ ดูเอาพี่น้อง ล้อนี่ท่วมหัวคนขับเลย อือ อือ ดินเปียกพี่น้อง จะมีลมไหม ถ้ารุ่นนี้ติดลมนี่เออต้องแมคโครอย่างเดียว อือ เหนียวเหนียว ฝนก็จะตกพี่น้อง เออ มืดมาอีกแล้ว นิวฮอลแลนด์ ทำไงได้พี่น้องปีนี้มันทำ นาลำบาก เออ ควันดำพี่น้อง เออ มันไม่ค่อยคล่องตัวเหมือน รถเล็ก เออ เขาหวานหมดแล้วแกเพิ่งมาหวาน มันดินหนืดครับมันจะหนักๆรถหน่อย ไปเรื่อยๆคนขับ สุดยอดระดับปรมาจารย์แล้ว มาแล้วพี่น้อง มีไหมหลุมอากาศ เอือ ดินหนืด เออ น้ำหนักตัวเยอะครับ วิ่งเร็วไม่ค่อยได้ดูคนหว่านข้าว ฮะ เขามาบ่นี่
ที่แรกว่าจะแช่ข้างขึ้นแล้วคิดไปคิดมาเอาขึ้นดีกว่า
ของข่อยข่อยข่อยบ่ได้มาเด้ข่อยวานเทิงเอาเลยแหม
เอามาแช่ในขี้ดินแหม
เออแล้วก็สูบน้ำเอาแหมสูบน้ำออกเอาเห็นบ่นั่นเริ่มแตกอันนี้แล้วเด้ เริ่มแตกนอแล้วเด้หน้านั่น
บ่ว่านก็บ่ได้ว่านจักเทื่อ
มันก็บ่วานมื้อนี้บ่ได้วานแล้วนี่ ดูแต่ของเล็กๆวันนี้มาดูของใหญ่หน่อย ดูกันพี่น้องจะมีไหมหลุมอากาศมาลุ้นกันเด้อ โอ้ ถ้าติดนี่ยุ่งนะพี่น้อง แต่เขาคงมั่นใจแหละเพราะว่าเป็นนาเขาเอง ใหญ่ๆอย่างนี้นี่ต้อง ไว้ ดันดิน เออ เหนียวพี่น้องเหนียวปี แล้ว น่าจะไม่หล่มครับน่าจะไม่หล่ม เพราะว่า ประสบการณ์แก ยี่สิบปีแล้ว ขับรถไถมานี่ ตั้งแต่รุ่นแรกๆของหมู่บ้านเลย มันดีคนละอย่างครับรถใหญ่กับรถเล็ก เขาได้เปรียบตรงเวลานาแห้ง นาแห้งเขาจะได้เปรียบ รถเล็กไถไม่เข้านี่เขา ไถพอได้ แต่ถ้าดินอย่างนี้นี่โอ้ย น้ำมัน ไม่ต้องพูดถึงเชื้อเพลิงนี่ เท่าตัวเลยกับรถเล็ก เขาบอกมานะ <laughs> อีกสัก สองรอบก็จะหมดมั้งหน้านี้หรือว่าจะหมดเลยรอบนี้ เจ้านี้เขามีรถไถมีรถเกี่ยว มีรถดัม มีแมคโคร ทีมงานนี้ หน้าแล้งเดี๋ยวจะพาไปติดตาม ทีมงานนี้ วิ่งดิน เดี๋ยวพานำเสนอทุกรุ่นครับ จะได้ดู เอฟ ซี จะได้ดูว่ารุ่นนั้นรุ่นนี้เป็นยังไง เผื่อใครอยากได้ เอาไปวิเคราะห์เอา จะพาดู ทุกรุ่นที่เห็นนะ พี่น้องท่านไหนอยากได้รถก็ไปวิเคราะห์เอาว่ารุ่นไหนเหมาะไม่เหมาะ ผมถ่าย สีส้มสีเขียวถ่ายมาแล้ว เดี๋ยวพามาดูนิวฮอลแลนด์ ตัวใหญ่นี่ แต่มันพูดถึงถ้านาไม่หล่มตัวใหญ่มันก็พอลงได้ครับเป็นนาเขาเอง ก็ดีกว่าไปจ้างเขา เออ มีมีมีหล่มครับมี ได้ยกหางนิดนึง เออเหนียวเหนียวพี่น้อง แต่ว่า โรตารี่รุ่นนี้มันมีขอบโซ่สองข้างผมก็ไม่แน่ใจนะ ว่ามันมีโซ่สองฝั่งไหม ยังไม่ได้ถามแกเลย เครื่องใหญ่ครับ นิวฮอลแลนด์รุ่นนี้นี่ ถ้าผมแนะนำเอามาใช้กับงานนานะผมว่าไม่ค่อยเหมาะ <laughs> หรือว่ามันแล้วแต่คนชอบก็แล้วแต่ครับแต่ผมว่ามองดูว่ามันไม่เหมาะแน่นอนแหละ ไร่ละสองร้อยยี่สิบบาทราคาไถราคาปั่นสองร้อยห้าสิบบาท ถ้าเป็นรถเล็กลูกสูบเล็กกว่าจะกินน้ำมันน้อยกว่าครับ ประหยัดต้นทุนกว่า แต่ถ้ามีงานดันดินเยอะๆนี่ ผมว่ารถใหญ่ดีกว่า เพราะว่า หน้างานเขามีตัดหัวดินครับ เขามีแมคโครเจ้านี้ เขาใช้ตัดหัวดินปรับดิน งานเหมา หรือว่างานกองเขาก็ได้เปรียบ มาแล้วพี่น้อง โอ้ฝนก็จะมา มันก็พอได้ครับพอได้ ทำไงมีรถใหญ่ก็ต้องใช้รถใหญ่ครับรถตัวเองเนาะ เออ พี่น้องถ้าจมนี่อู้ ยุ่ง แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเจ้านี้เขามี TH 90 สองคันนะครับนิวฮอลแลนด์เจ้านี้ทีมงานเขามีรถสองคัน จมก็ไม่น่าจะมีปัญหา ถ้าไม่ขึ้นจริงๆก็แมคโครเขาก็มีเขาไม่กลัว เออพี่น้อง เออ เออ น่ากลัวพี่น้องน่ากลัว เออ น้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะครับสี่ตันกว่าประมาณ สี่ตันกว่าห้าตันเลยแหละ ผมว่านี่รุ่นนี้ ไปแล้วพี่น้องฝนจะตก ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ